มาวิน มาวิน จะมาวิน อันนี้มานี่มานี่ มาวิน โอ้มาวิน โอ้มาวินเอ้ย กอดเข่าด้วยโอ้จับมาวินนะโอ้มาวินนะจับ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 โอ้ยสงสารมาวิน โอเคโอเคโอเคจ้ะโอเคโอเค โอเคฉันมาแล้วจ้ะฉัน ฉันไม่ได้ทิ้งเธอเลยนะลูกนะ ฉันไม่มีวันทิ้งเธอหรอกนะมาวินนะ จ้ะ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 
โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมาลาย ขอเพียงใจไม่ห่างหายเคียงข้างกัน แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกลกัน แต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่ห่าง ผ่านคืนวัน ทุกช่วงเวลาไม่เคยจาง สองมือยังสอดประสานไม่ไว้วัน แดดลมฝน จะทมทับซ้ำทุกวัน สองเรานั้นยังมีกันดังสัญญา นานานา แต่รักยังคงงดงาม แม้การเวลาไม่เคยหยุดยั้ง ร่องรอยไว้ ไม่เคยพรากรอยยิ้มหวาน ในดวงตายังเห็นใจที่เข้าใจ สบตากัน ก็รู้ทุกความเป็นไป แม้เปลี่ยนวันแต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน ออบชีวิตด้วยรักและความผูกพัน มั่นคงนั้น ตราบฟ้าดินมาลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะละลาย ไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน
มา
ชาตินี้ฉัน ขอรักเธอเพ ผู้คน ชาติหน้าขอ
วันนี้มี สามที่นอน นำโชคจองเลย
แม้กายดับ
นำโชคจองเลย
ลมหายใจจะเงียบ
ไทสันก็จะจอง
ยังไฟ
เออนอนนอนสามที่นอนก่อนเดี๋ยวตาจะหามาให้อีก
ไกล
เออเห็นไหมมาเวลจองอ่า
ดินแม้ไร้แสงแห่ง
อืม เออไม่กี้นอนนี่ก่อน จะ
ยังมีใจ
อะไร
ว่างอยู่เคียงข้าง
ไปได้ที่นอน นอนที่นอนกัน เดี๋ยวตาไปเอานาโนะ ไปนาโนะกับหญิงเข้ามานาโนะกับหญิงอยู่ในห้องครัว อืมเดี๋ยวเขาไปแต่งตัวกัน โอเค ทุกคนวันนี้เป็นวันแรกที่สองสาวต้องมานอนในห้องครัว เพราะว่านาโน่กับกอลัมเขามีปัญหากัน ก็เลย ผมก็เลยแบบว่าทำห้องนี้ให้มีที่นอน เพราะว่าจะลองดูเพราะว่าแต่ก่อนคือเขาจะกัดกันไงแต่วันนี้ผ่านไปคืนหนึ่งแล้ว ผ่านไม่ได้ผ่านไปคืน ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเขานอนกัน
ไม่เคย
โดยเฉพาะเลย อืมรักจ้ะ
ในดวงตา
เดี๋ยวตาจะมีผ้านวมแล้วเดี๋ยวผ้านวมปูตรงนี้นะ
สบตากัน
น้ำโชคก็อย่าฉี่ลูกนะอืมเราโตแล้ว
ไป แม้เปลี่ยนวัน
มาเวลจองเลย
แต่สาย
เขาเพิ่งจะได้นอนที่นอนนิ่มๆอืม
โอบชีวิต
ก็ตาจะให้มาตั้งนานแล้วพวกเธอกัดพวกเธอแทะไงทั้งฉี่ทั้งอะไรตาก็โมโห
มั่นคง
ก็เลยปูแต่ผ้าขนหนูอย่างเดียว
ดินลา
อืม วันนี้นาโนก็หญิงออกมาไงก็เลยต้อง
ของ
มี
สองมือ
แต่ก็ยังไม่ครบต้องมีเจ็ดอัน
ไม่หวั่นไหว
อืมเดี๋ยวเอาของเก่าของ
จะมืดมน
เอาไปเย็บแล้วมาให้ใหม่อีก
ชาตินี้ฉัน
อืม
ขอรักเธอเพียงผู้คน
มาเวล อืมได้ที่นอนใหม่
ชาติหน้าขอ รวมใจ
โอเคเดี๋ยวตาออกมา เดี๋ยวตาไปดูสองสาวนั่นก่อนจ้ะ
กายดับ
จ้ะ
ลมหายใจ
จ้ะตาไปดูสองสาวนั่นก่อน
เงียบงัน
เดี๋ยวตาออกมานะไปดูสองสาวนั่นก่อน
ยัง นอนเคียงไม่ห่างไกล
อ๋อ no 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 อืม
แม้ไรแสง
โอเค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 กอดกันแล้วโอเค
ยังมีใจ
no no โอเคโอเค
ว่างอยู่เคียงข้างเธอ
อ่ะ อืมนอนได้แล้วโอเค
ประคองด้วยหัวใจ
เจ็ดนาที
ตลอดไป
โอเคโน อืมโอเคโอเคกอดกัน นอนดีๆนอนให้เรียบร้อยไปไปนอนเรียบร้อย อื โอเค ลงก่อนลงก่อนโอเคโอเคกินกันนกนกก่อน กินกันนกโอเค โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวตาจะเคลียร์ที่นอนดีๆโอเค ลงกันลงกันลงกันลูก ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วอืม ตาก่อนแล้วเนี่ย เอาลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนเดี๋ยวตาเคลียร์ก่อน เอานอนกันนอนกัน อ่ะนอนให้เรียบร้อย เอาไปนอนกันได้ละ เอานอนกันได้ละ พากันนอนได้แล้วไป จ้ะ ลุกเสือมามาเวลแจ็คสันมานอนแล้ว อืม จะโอเคจ้ะ นาโนโนตาเนาะ อืม อืม นอนใช่ลูกอืม ก่อนแล้วไง โอเค พอแล้วลูกกอดเยอะแล้วเนาะเธออืม อืมกอดแล้วอืมกอดตักกอดแล้ว
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโต
อืมโอเคนะลูกนะเราจะนอนเนาะ
มีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้
ไปหากัน
ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจ
แต่รักหมานะ
มันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
ทุกคน ตอนนี้เข้ามาในห้องแล้ว ก็ล่ำชะโงมอง นึกว่าพี่หญิงจะเข้ามา สงสารเหมือนกัน แต่เขามีปัญหากับนาโน่ นาโน่เขา คือคอลัมน์เขาเป็น หมาเด็กเนาะเขาก็อยากเล่นไง แต่นกมันไม่ชอบอยู่แล้ว เมื่อคืนนี้เลยทะเลาะกันแล้ว ทะเลาะกันแรง วันนี้ผมก็เลย ตอนแรกจะให้หญิงมานอนคนเดียวก็สงสารโนะ โนะเขาก็จะมีความรู้สึก แล้วพี่หญิงหายไปอ่ะ ผมก็เลยให้เขานอนทั้งคู่เลย นอนห้อง วี ไอ พี นู่น ก็เลยไปจัดที่นอนให้เขาใหม่ นี่เริ่มต้นมันแคบ เดี๋ยวผมก็จะขยับมาในห้อง เก็บของตรงนั้นนะที่เป็นห้องครัว อีกนิดนึง เขาก็จะได้มีที่กว้างขึ้น เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้ว ถ้าผมพลาดสายตาหรืออะไรนี่ไม่ได้เลย สงสารเขามันเขาก็อยากเล่น ดูกันสามคน เมื่อกี้เขาชะเง้อมองพี่หญิง เขาไม่มีเพื่อนเล่นนะ แต่เขาตัวใหญ่ไง เขาเล่นแล้วมัน พวกนั้นมันก็แรงนะ แต่ยิ่งนาโนนี่ไม่ได้เลย ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้เกิดมันวันหนึ่งมันพลาดขึ้นมามัน จะเสียใจทุกคน เพราะว่ามีพลังงานเยอะทั้งคู่นะยิ่งโนะนี่ไม่ยอมเลย เขาล่ำเขาก็พลังงานเยอะไง ผมต้อง ไม่ประมาทนะ ก็ ต้องทำใจหลายๆอย่างหนึ่ง ก็ล่ำก็ต้องยอม ที่จะอยู่ แบบนี้ ไม่มีเพื่อน แต่นานๆอาจจะหญิงเข้ามาได้ ส่วนผมก็ ก็รู้สึก ใจแบบหวิวเพราะว่าปกติหญิงกับนาโนเขาก็จะมานอนเคียงข้างผมใช่ไหม แต่เพื่อความปลอดภัยของพวกเขานะ เพราะว่าเขา ทะเลาะกันแรงนะเมื่อคืน ได้เจ็บอยู่ ก็อย่างน้อยเพราะว่า ผมก็ตื่นเช้าก็ต้องไปหาพวกนั้นก่อนเจ็ดประจันบานก่อน ก็ตอนนี้ยังไม่ชินก็อาจจะรู้สึกแปลกๆก็เดี๋ยวคงชิน ก็ผมก็ ไปปรับห้องนอนเจ็ดประจันบานให้ ให้เขาได้นอนเหมือนที่เขานอนที่ในห้อง วี ไอ พี ก็ตอนนี้มีเบาะอยู่สามเบาะก็ออกไปแล้ว ก็แย่งกันนอนอยู่ ก็เดี๋ยวก็เอาเบาะเก่าให้ไป เจ็ดให้ครบเจ็ด อืม อืม ทุกอย่างมัน มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะ เราไม่สามารถที่ จะเหมือนเดิมได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้น เราต้องยอมรับ โอเคครับ ฝันดีครับ Good night.
แสงดาว ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจเหมือนเวทมนต์พี่มาร์คแจ็คสันและมาเวล แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็กที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกทุกอย่างเริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้ โอวายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ดสวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัวยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าปัญญาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดายแต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝันเหลือเพียงภาพวันวานที่อบอุ่น โอวายุเจ้าชายของหมา ทั้งเจ็ดสวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัวยิ่งคิดหัวใจก็ ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำหากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจ เพราะรักนี้ไม่มีวันตาย ในนิทานบทสุดท้ายของเรา โอ้วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ดความรักของเธอไม่เคยจางหายแม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป แต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอซอมบี้เธอคือ
สวัสดีครับ วันนี้มากับคุณชายจร ชายจรเขาอยากมา ยังมาทุกวันเลยใช่ไหม เขามาแค่ได้นอนด้วย ใกล้ๆผมเขาก็ อบอุ่นแล้วเนี่ยชายจร อืมว้าว ผมรักพ่อนะ โอเคจ้ะ มันจะลงไปหาเสือแล้ว เสืออยู่ไหม ไม่อยู่เนี่ย แต่ก่อนผมว่าเสือไม่อยู่ แหม จะนึกว่าเธอไม่อยู่นะเนี่ยฮะ
ผิงแดดกันหนาวขนาดนี้
หนาว โอ้มานอนดูดิ <laughs> ทุกคน อ้าวแล้วบัวแดงมันนอนไหนฮะ บัวแดงนอนไหน เมื่อกี้ฉันมองหาไม่เธอไม่เจอไงฉันก็เอ๊ะเสือเป็นไหนเนี่ยเสือไม่อยู่หนาวว่าผมหนาว <laughs> ทุกคนนอนดิอืมนอนแน่งแมงแล้วบัวแดงไม่เอาบัวแดงมานอนด้วยฮะ วันนี้ฉันมากับ จอนนี่ อืมเอ๊ะ เอ๊ะ บัวแดงไปไหน โอเค เอามากินข้าวเลย เอามาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวจะนอนก่อน ยังไม่กินเหรอนอนก่อนเลย ให้นอนก่อนเลยมานี่เลยเขาบอกว่างไว้ก่อนผมหนาวโอ้โหหนาวขนาดนั้นเชียวเลย หนาวขนาดนั้นเชียว โอเคโอเค เดี๋ยวสายๆเขาลุกมากินก็ได้นะดูนะนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน ให้เขานอนก่อนทุกคนเขาหนาว วันนี้อากาศหนาว โอเคนะ ก่อนพอดีผมกำลังกลับผมมาหาบัวแดงบัวแดงเขาหนาว แดงเธอใส่เสื้อไหมเอาเสื้อมาใส่ไหมโอ้ผมไม่ใส่ผมจะอาบแดดทุกคนดูดิเขาฉลาดมากเลย เขาปีนขึ้นมาอาบแดดโอ้ทำไมเธอเก่งเงี้ยฮะ หนาวใช่ไหมหนาวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวฉันจะกลับเลยนะ อืมกินข้าวยังเนี่ยฮะฮะ ลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยลูบหัวโอ้ลูบหัวหน่อย ให้มันหมาเลยทุกคนลูบหัว โอเคนะฉันไปแล้วนะ ไปแล้วนะนั่นๆ ไปแล้วนะ ลูบหัวมันหมาเลยอ่ะ ไปแล้วก็ทุกคน